โอเคครับผมต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้มาซีเรียลนะบอกให้แบบ อ้าววันนี้เราอยู่กับคนคนหนึ่งครับ ซึ่งมันจะช่วยพูดแทนผมด้วยนะอ้าวเปิดไมค์ได้ครับไม่ต้องปิดก็ได้นะความจริงอะฮะ
ใครบอก
เฮ้ยเปิดก็ได้เปิดก็ได้เสียงอะไรช่างแม่งเถอะ
ขี้เกียจ
วันนี้ครับผมไม่เจอคนโดนด่าผมไม่เจอโดนทุย ผมไม่โดนด่ามาว่าซื้อเกมแท้ซื้อทำแปะมะเขือเทศวุ้งฟิงมุงมิงกุงกิงกระดุงดิ่งอะไรนะครับผม ถ้าเอามีโหลดให้ฟรีทำไมไม่ซื้อ
ก็คนอยากเล่นเกมแท้
แบบ เดี๋ยวเข้าอย่างนี้มันต้องเข้า Google มันอยู่ไม่ได้นะครับ Google อย่าไปสงสัยก็ดูการ์ตูนออนไลน์นี่คือผมดูอนิเมะอย่าคิดลึกนะครับ นี่ เกมแท้เว้ย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเว็บนึงกัน โจ๊กเกอร์เกม
คีทู
อะไรอะเดี๋ยวโจ๊กเกอร์เกมนี่เกมโหลดบิดด้วย <coughs> โจ๊กเกอร์เกม
เอ้ยโหลดบีทเดี๋ยวนาย
เอ้ยไม่ใช่เรา โจ๊กเกอร์เกม
เราอะไร
<laughs> เราแนะนำเอ้ยไม่ใช่แนะนำเราพูดเกี่ยวกับเว็บพวกนี้เฉยๆ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ต้องเข้าใจอะบ้านผมเน็ตกาก แบชนะ <coughs> อ้าวไอเวน โจ๊กเกอร์เกม แบบคือแบบ พวกไอเนี่ยแบบอย่าง Steam อะไรเงี้ยอายุพงยูเพแล้วใช่ป่ะ อันนี้คือเกมส่วนเกมแท้ผมจะมาให้ไปเกมเถื่อนอยู่แล้วกันเกมเถื่อนก็คือ เกมที่เขาไปแฮ็กมาจากเกมแท้แล้วเอามาโหลดบิตอีกทีเว้ยคุณ คือแบบเอามานั่งโหลดวงโหลดบิตอะไรเงี้ย นี่โจ๊กเกอร์เกมนั่นแหละครับเนี่ยก็เนี่ยแจ็คคงแจ็คคา3อะไรพวกนี้ครับ Battlefield 3เนี่ย คือกดเข้าไปปุ๊บคุณก็ต้องไปนั่งโหลดบิตกันถูกไหม แล้วเขาก็เนี่ยถ้าเกิด แบบคุณอยากเห็นบริษัทดีๆแบบ HQ ปิดไปอีกเปล่า ก็น่าแบบ เดี๋ยวขอยืมคำพูดของ caster คนหนึ่งมาใช้อะไรกันครับ คือแบบผู้ผลิตเกมอ่ะเขาก็ใช้ เขาก็กินข้าวพวกเราใช่ป่ะเขาไม่ได้กินหญ้าเว้ยแบบ พูดไม่ออกบอกเลยจุดนี้เนี่ยโจ๊กเกอร์เกมก็ไม่ได้ว่าหรอกใครจะโหลดบงโหลดปิดอะไรอย่างงี้ก็คือแบบลองทดสอบไม่ได้ชีวิตเราเว้ยลองซื้อ เกมแท้สักเกมหนึ่งเว้ย อ้าวแบงค์เปิดไมค์ก็ได้ไม่ต้องให้พูดคนเดียว ฮัลโหล
พูดต่อไปเรื่อย
เฮ้ยพูดด้วยกันดิอะไรวะ เฮ้ย อ่ะต่อครับ เอาให้ช่วยพูดก่อนพูดไม่ถูกบางทีนึกไม่ออก เปิดไมค์
ขี้เกียจ
แหนขี้เกียจช่างแม่งครับผมโอเคมาต่อเลย ครับโหลดบิตเนี่ยแล้ว เนี่ยพี่ผมซื้อเกมแท้เว้ยเพราะว่าอยากสนับสนุนคน อะไรวะคนสร้างเกมเว้ยแบบ
คนผลิตเกม
คนผลิตเกมบริษัทอะไรเขาอ่ะครับอ่ะอย่าง Steam เนี่ยฮะ นี่อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีเกมรถถูกปะผมว่ามันก็ไม่แพงนะเว้ยแต่พวกคุณไปโหลดบิตเอาเสียเวลาไปโหลดบิตบางคนก็โหลดเน็ตบางคนก็โหลดจากแผ่นที่ซื้อมานะแบบ เฮ้ย200มันต้องเกมแท้300เกมแท้มันไม่ใช่เว้ยคุณเนี่ย54 บาทเนี่ยมันก็เกมแท้ได้แล้วนะเว้ยครับไม่ต้องไปนั่งโหลดบิตนะฮะ แล้วบางเกมผมก็เข้าใจนะเว้ยที่คุณแบบ ซื้อเกมแท้ทำไมแบบบางเกมมันก็เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้แล้วก็บางเกมเป้าวะ แล้วถ้าเกิดเราที่อยากเล่นเกมกับเพื่อนอีกคนนึงอ่ะใครทักเพจวะช่างแม่งครับ เราอยากเล่นเกมอีกเพื่อนอ่ะกับเพื่อนอ่ะแต่มันเกมนั้นน่ะคือแฮกไปอ่ะมันเล่นไม่ได้เว้ยผมก็ อย่างนั้นน่ะ เข้าใจป่ะ คนผลิตเกมเขาก็กินข้าวพวกเราไม่ได้กินหญ้าเว้ยนะแบบก็ต้องช่วยเขากันหน่อยนะครับส่วนเกมแท้เนี่ย Steam คืออะไร อ้าวเวนกดผิด <laughs> Steam ก็คือ สิ่งที่รวมเกมของหลายๆค่ายเอาไว้ในนั้น ทั้งหมดเกมแท้ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณ3ค่ายจะมีอยู่3อย่างครับ1คือ Steam Steam เนี่ยคือจะเป็น อะไรที่ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับเกมแท้นะผมแล้วก็ Origin เวนช่างแม่งครับ <laughs> แม่งอัปเดตอีก Origin ครับนี่อันนี้ Steam อันนี้ Steam Origin Uplay นะครับผมโอเคก็นะก็เข้าใจนะจำใส่สมองซะไอ้พวกเล่นเกมเถื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับแต่ว่า ก็มาซื้อ ช่วยซื้อเกมช่วยซื้อเกมแท้กันหน่อยนะอย่าเอาแต่โหลดเถื่อนครับนะ
กรุณา
แบบเอาง่ายๆคิดง่ายๆเว้ยเหมือนคุณขายของอยู่อะแล้วคุณต้นทุนคุณประมาณ30อะ คุณให้เขาฟรีๆได้ปะล่ะ
30
คุณอะไรเนี่ยเฮ้ยสมมุตินะสมมุติ <laughs> ต้นทุนคุณประมาณ30แล้วคนที่มาเนี่ย
แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงอะ
คุณให้ฟรีให้ฟรีหมดทุกครั้งให้ฟรีหมดทุกครั้ง คุณแม่งจะเหลืออะไรวะกำไรอะไรก็ไม่ได้เลยเว้ยถูกป่ะ อ้าวเวนเอ้ยกดอะไรอีกวะเนี่ยได้กดผิด
เหลือความว่างเปล่า
กลับไม่ได้ กลับมาโอเคต่อนะครับ ก็ซึ่งก็บอกเลยว่าเกมแท้เนี่ยดีกว่าเกมเถื่อนหลายๆเท่าครับ นี่ครับโจ๊กเกอร์เกมครับก็ไม่ได้ว่านะครับใครจะดาวน์โหลดอะไรก็ขอให้ซื้อเกมแท้ก็พอครับโอเคนะ โอเค กดเข้าไปหมด อ้าวค้างหมดแล้ว ซึ่งถ้าคุณเริ่มซื้อเกมแท้ครั้งแรกเว้ยคุณจะรู้สึกดีมากแล้วคุณจะ อยากจะซื้อเกมแท้ต่อไปเรื่อยๆเว้ยเชื่อผมนะ บอกเลยครับซึ่งใครเล่น Steam อยู่ก็มา add ผมได้นะชื่อตามนี้ฮะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับ ให้แบงค์ทิ้งท้ายไว้หน่อยฮะ ฮัลโหล แบงค์ค่ะ
ไม่รู้พูดอะไร
พูดไม่สักอย่าง <laughs>
ขอให้ไปสนับสนุนเกมแท้กันเยอะๆ
สนับสนุนเกมแท้เนี่ยนะครับเพราะเขาก็กินข้าวเหมือนพวกเรานะครับผมโอเคก็อย่าลืมครับสวัสดีครับผมซื้อเกมแท้กันเยอะนะฮะบายครับ